รัก ยืนเฉยๆเขาก็รัก
อ่าพี่ครับนุกยืนตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ครับ ยืนตรงไหนเขาก็รักนะครับ ภาพนี้นะครับ โจทย์คือ นะฮะโจทย์คือ ในกลุ่มหนุ่มหล่อบนเวทีนี้นะครับ เนี่ยยืนอยู่เฉยๆนี่แหละ ให้น้องปายเลือกว่าจะถ่ายรูปกับคนใดก็ได้ ให้เลือกเพียงหนึ่งท่านนะครับ ยืนเฉยๆครับ เริ่มน้องปายครับ เดินมาเลยครับ เดินมาเลยจะถ่ายกับใครเดินมาเลยครับผม ถ้าเขาจะรัก ยืนเฉยๆเขาก็รัก อย่าลีลาครับ อย่าลีลาเข้าไปเลย ถึงวินาทีเลือกแล้วนะครับหนึ่งคนเท่านั้น
ครับผม โอ้ย เสียแป้ง โอเคครับ ต้องเลือกใครอ่ะ เอาแล้ว
ขนมต้มมาท่าน
แล้วไม่เลือกขนมต้มเหรอ อ๋อ ต้องเลือกนุกเหรอ เอาแล้วไม่ให้เลือกน็อตเหรอ เฮียเบสล่ะ อ๋อ
ปะกลับเถอะ
อาจารย์นักดนตรีถอยครับเลือกน้องนุกครับ
<laughs> โอเคครับ
มุมนั้นนะครับ มุมนั้นเลย ไปมุมนั้นครับผม
อ๋อ
มุมนั้นครับ
ชีวิต
ขอบคุณนะครับอาจารย์นักดนตรีครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ อ่าให้ห้าวินาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ห้าวินาทีนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ มาโจทย์